วันนี้จะมารีวิวเล็บ
กระดาษ มันยับตรงเนี้ย
ไม่เป็นไร
กาว รีบดึงออกมา
อย่าดึง
ดึงออกมาเลยไม่ช้าเรา ช่วยทำให้คลิปเร็วๆ นาน
นี่ ตรงนี้
เร็ว
จะใส่ยากเลยคราวเนี้ย โอ้ไม่ เก็บไว้เลย
รีวิวเขาไม่ใส่กันนะบอกไว้ก่อน รีวิวเขาให้บอก พูดได้แต่ไม่ต้องอยากพูดด้วยเขารีวิวมันอยู่ นี่คือลองใส่ไม่ใช่รีวิว
จะลองใส่ เอาสุดท้ายแล้วล่ะ
บิน เร็วๆ คลิปนานตายแล้ว อย่าเร็วมองไม่ทัน